ฝากช่องบ่าวอีสานล่อง YouTube ไว้ในใจ และฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง
นี่ครับข้างในครับผม สวยๆงามๆครับจากอยู่วัดไร่ขิงนะครับ ไปเข้ามาแล้วนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเลยด้วยครับเด้อกับช่องบ่าวอีสานหลอง YouTube ครับผม วันนี้มาทำบุญกันครับ สวยงาม
ขอไหว้พระข้างหน้าก่อนเนาะครับ ก่อนจะเข้าไปข้างในเนาะครับ
ตามมาครับ ตามไปไหว้พระเนาะครับเนาะนี่เลยตรงไหว้พระ นี่เลยครับตรงไหว้พระนะครับ เดี๋ยวพาเขาไปไหว้เนาะครับเนาะ เออนี่เลยเดี๋ยวพาเขาไปไหว้พระกัน อืมตรงสวยๆงามๆครับ ครับ จุดไหว้พระครับผม เขย่าเซียมซี่ก็มีครับ เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ไหว้พระขอโชคขอลาภหนุนดวงเนาะครับที่นี่ โอเคเดี๋ยวผมขอไหว้พระก่อนนะครับ นี่เลยครับ ตอนนี้มานั่งรอไหว้พระเนาะครับเนาะ นี่เลยคนหลาย นี่ผมไหว้พระครับ <laughs> ข้างเขาเนาะครับ นี่ว่างไปไหนหมอ อ๋ออันนี้น่าจะ จะว่างไปไหนวะเนี่ย ปิดทองหลังพระเนาะครับ ปิดทองตัดพระ
เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนจักหน่อยเนาะครับ
ปิดทองพระองค์ใหญ่เนาะครับทองหายเจ็บหายปวดหาย โอเค ภาพวาดฝาผนังครับ
ข้างในนี่สวยเนาะครับ สวยงามมาก
ครับนี่มาอยู่ข้างในวัดแล้วเนาะครับเห็นบ่ครับผมนี่ สวยๆงามๆครับข้างใน อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะครับตามผมมาเลยครับ
ไม่เห็น
พระสวยครับ หลายองค์ อันนี้อยู่วัดไร่ขิงเนาะครับผม ไปเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อครับเด้อ กับช่องบ่าวอีสานหล่อง YouTube ครับ อีกข้างในวัดครับลมเย็น นี่ สถานที่บูชาวัตถุมงคลครับ เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งข้างในเรื่อยๆเนาะครับเนาะ สวย ช้างน้อยครับ มีควาย มีช้างใหญ่ ควายครับ
เขาโคตรยาวเลยครับควายตัวนี้ เกือบลากดินครับผม เขาควาย
เสือขาว
ตรงนี้น่าจะแม่นจุดถ่ายรูปเนาะครับ เห็นระฆังใหญ่ด้านนี้ครับผม ไปเบิ่งกันเนาะครับ
ปู่ฤาษีครับ อืม
อี พี นี้ขอจบแค่นี้ก่อนเนาะครับ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ให้ช่องอีสานล่อง YouTube แหน่เด้อครับ บ๊ายบาย